สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่า ในขณะที่เราสตาร์ทเครื่องใหม่ๆทำไมมีควันขาว และพอเครื่องทำงานไปสักพักหนึ่งหรือว่าพอเครื่องร้อนเนี่ย ควันขาวนั้นหายไปนะครับ สาเหตุนี้มันมาจากอะไร ครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ปัญหาหรือว่า สาเหตุ แล้วก็เหตุผลอะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง ให้กับช่างอ้วนด้วยนะครับ ครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ ผมก็จะชี้เป็นสองกรณีนะครับ คือจากตัวน้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเผาไหม้ แล้วก็ตัว น้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ส่วนสาเหตุนั้นนะเกิดจากอะไรหรือว่าจุดไหนเป็นจุดบกพร่องนะครับ เดี๋ยวตามช่างอ้วนมาเลยนะครับ ดูกันยาวๆนะครับ เพราะว่างานแบบนี้ก็จะเป็นงานอธิบายหลักการทำงานต่างๆของชิ้นส่วนและอุปกรณ์นะครับ ถ้าเราดูแค่ผ่านๆลูดๆดู เราก็จะขาดเนื้อหาบางส่วนไปนะครับ ครับสำหรับอาการนี้นะครับ ที่ว่าเกิดจากน้ำมันเครื่องเนี่ย น้ำมันเครื่องก็จะมาจากหนึ่งซีลก้านวาล์ว เนื่องจากจะมีวาล์วบางตัวที่เปิดอยู่ใช่ไหมครับ มีวาล์วบางตัวเปิดอยู่มันก็รั่วผ่านแล้วก็ซึมผ่านวาล์วลงมาที่กองอยู่ห้องเผาไหม้ เป็นการหยดซึมๆเล็กๆน้อยๆ อันที่สองก็คือ แหวนหลวมนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน เกิดการระเบิดเกิดการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้ น้ำมันเครื่องก็จะถูกเผา ได้ควันขาวเกิดขึ้นนะครับหลุดออกมากับไอเสียออกไปที่ท่อไอเสีย เราจึงเห็นควันขาว เมื่อน้ำมันเครื่องที่อยู่ในห้องเผาไหม้เผาไหม้หมด ควันขาวนั้นก็จะหายไปนะครับ ก็จะเหลือแต่ควันปกติ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ จากน้ำมันเครื่องก็คือแหวน หลวม แหวนหลวมเนี่ยก็คือช่วงสตาร์ทเครื่องใหม่ๆ เครื่องยังเย็นอยู่ใช่ไหมครับ การขยายตัว ก็ยังไม่ดีนะครับ เพราะว่าลักษณะของกระบอกสูบจะเป็นรูปวงรีนะครับ ลูกสูบก็จะเป็นรูปกลมๆ แต่ว่า กระบอกสูบหรือเสื้อสูบจะเป็นวงรี เมื่อเกิดความร้อน ของเครื่องยนต์ กระบอกสูบก็จะขยายเป็นวงกลมนะครับ รับกับ ขนาดของลูกสูบและก็แหวนนะครับ ในขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทใหม่ๆ การขยายตัวยังไม่เกิดขึ้น แหวนก็จะกวาดน้ำมัน ออกไม่หมดนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องที่ฉีดเข้าไปหล่อลื่นตามแหวนลูกสูบเนี่ย จะถูกกวาดไม่หมด ทำให้เกิดมีน้ำมันเครื่องติดอยู่ที่ผนังกระบอกสูบ เมื่อการทำงานช่วงแรกๆ น้ำมันเครื่องก็จะถูกเผาเหมือนกัน ถูกเผาไปกับการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ก็จะหลุดออกไป ก็จะได้ควันขาวนะครับ ได้ควันขาวหลุดออกไปกับ ถ้อยเสีย ก็ทำให้เกิดควันขาวได้นะครับ สำหรับ สาเหตุของอาการควันขาวตัวที่2ก็คือเกิดจาก ตัว น้ำมันเชื้อเพลิง แล้วมันขาวได้ยังไงใช่ไหมครับทำไมมันไม่ดำ <laughs> หลายคนก็จะงงๆอยู่นะครับยังไม่ต้องงงนะครับ ฟังเดี๋ยวตามช่างอ้วนมาก่อน สำหรับอาการของควันขาวจากน้ำมันเชื้อเพลิง ก็เกิดจาก ในช่วงแรกแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงยังไม่ถึงแรงดันที่ใช้งานจริงนะครับ ก็คือจะมี แรงดันอยู่ระยะหนึ่ง รอปั๊มเชื้อเพลิง ช่วงสตาร์ทเราใหม่ๆนะครับ ช่วงที่เราสตาร์ทเครื่องใหม่ๆแรงดันปั๊ม แรงดันน้ำมัน ก็จะยังไม่เต็มที่นะครับ น้ำมันก็จะถูกส่งไปที่หัวฉีดแต่ละหัวนะครับ ซึ่งในตอนแรกนี้นะครับ น้ำมันก็จะมีแรงดันที่ยังไม่สูงมากนัก เพราะว่าปั๊มจะต้องค่อยๆสร้างแรงดัน เพราะว่าที่หัวฉีดก็จะมีสปริงใช่ไหมครับ จะมีสปริงหัวฉีดอยู่ เพื่อทำให้เกิดแรงดันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อปั๊มส่งน้ำมันเข้ามา มาเจอแรงดันสปริงต้านนะครับ เมื่อแรงดันสปริงต้าน แรงดัน ในแป๊บหัวฉีดก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ในขณะที่แรงดันก็ค่อยๆสูงขึ้นเนี่ย หัวฉีดก็จะฉีดเป็นเส้นหรือว่าเป็นหยดไม่เป็นฝอยนะครับ บางส่วนก็จะเป็นฝอย บางส่วนก็จะเป็นเส้นก็คือฉีดไม่เป็นฝอยนั่นเอง ก็ทำให้น้ำมันที่หยดลงไปในห้องเผาไหม้น่ะเกิดการเผาไหม้แล้ว ในขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ยการเผาไหม้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเกิด ควันขาวเกิดขึ้น ไม่ใช่ควันดำนะครับ เพราะว่าน้ำมันดีเซลเมื่อถูกความร้อน จากน้ำมันที่เป็นหยดก็จะเป็นควันขาวก่อน เมื่อควันขาวก็คือการระเหยนะครับ การระเหยการกำลังอยู่ในช่วงของการระเหยเป็นไอเป็นแก๊ส ถึงจะจุดไหม้ได้นะครับ เหมือนกับเราเผาขยะนะครับ เผาขยะ เผาใบไม้ เกิดควันขาวขึ้นมา แล้วเมื่อสักพักหนึ่งอุณหภูมิได้ ควันขาวนั่นก็จะถูกเผาไหม้ ถูกเผาไหม้เพราะว่ามันจะ มีแก๊สอยู่นะครับ เป็นพวก ไนโตรเจนเป็นไฮโดรเจนอยู่นะครับ ผสมกับออกซิเจนกลายเป็นการเผาไหม้ลุกไหม้ขึ้นมา น้ำมันก็เหมือนกันนะครับในขณะที่ฉีดไม่เป็นฝอยเนี่ยก็จะเกิดเป็นแก๊สเป็นควัน อยู่ข้างใน เมื่อเครื่องยนต์จุดระเบิด ปึ้ง แก๊สบางส่วนก็จะเผาไหม้ได้แต่บางส่วนก็จะเผาไหม้ไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำมันจะเผาไหม้ได้ดีก็คือฉีดเป็นฝอยเป็นสเปรย์เหมือนเราฉีดม็อกกี้นะครับม็อกกี้ฉีด รีดผ้าหรือว่า ฉีด รดน้ำต้นไม้นะครับ ในขณะที่เรากดม็อกกี้ใหม่ๆเนี่ยสเปรย์ยังไม่มีนะครับยังไม่เป็นสเปรย์มันต้องรอแรงดันก่อนที่จะเกิดสเปรย์แล้วก็มาปรับที่หัวนะครับ เช่นเดียวกันนะครับปั๊ม ก็จะค่อยๆสร้างแรงดัน จนทำให้ น้ำมัน ฉีดเป็นฝอยได้ที่หัวฉีดนะครับ หลายคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า ทำไม มันจึงฉีดไม่เป็นฝอยทำไมต้องมาสร้างแรงดันนะครับ สำหรับเหตุผลนี้นะครับเกิดจาก เนื่องจากว่าเครื่องยนต์เราปั๊มเราผ่านการใช้งานมานานผ่านร้อนผ่านหนาวมานานเกิดการสึกหรอที่ลูกปั๊มนะครับการที่จะปั๊มน้ำมันแล้วก็ส่งเข้าไปที่ หัวฉีดเนี่ย ก็จะไม่ดีนะครับการอัตราการส่งก็คือจะลดลงเพราะมันจะรั่วเมื่อเกิดแรงดันขึ้นก็จะรั่วผ่านลูกปั๊มนะครับเขาจึงต้องไปเช็คปั๊มหรือว่าเช็คหัวฉีดกันนะครับเมื่อรถที่มีอายุการใช้งานนานๆเนี่ย เมื่อน้ำมันรั่วผ่านลูกปั๊มน้ำมันแรงดันที่จะมาหัวฉีดเนี่ยก็จะ ลดลงหรือจะค่อยๆค่อยๆก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับก็จะค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะว่าปั๊มก็จะทำงานด้วยรอบที่สูงใช่ไหมครับปั๊มก็ทำงานรอบที่สูงตามรอบของเครื่องยนต์จะเร่งแล้วก็ฉีดน้ำมันปั๊มน้ำมันเข้ามาที่ลายหัวฉีดไปที่หัวฉีด จนกว่าแรงดันจะถึง จุดที่หัวฉีดจะฉีดเป็นฝอยได้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานไปสักพักหนึ่งระบบน้ำมันที่เติมเข้ามาในผ่านกองของปั๊มเนี่ย สมบูรณ์เต็มที่ แรงดันต่างๆสมบูรณ์ปั๊บ หัวฉีดก็จะฉีดเป็นฝอยปึ๊บปึ๊บปึ๊บระเบิดตึ้ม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 เผาไหม้สมบูรณ์เมื่อเผาไหม้สมบูรณ์หมดจด ก็จะเกิดเป็นควันปกติของเครื่องยนต์นะครับก็คือจะมีควันดำบ้างควันขาวบ้างจากน้ำมันเครื่องนะครับจาก การกำลังอัดของเครื่องที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็จะมีส่วนของกำลังอัดด้วยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ร้อน ผนังกระบอกสูบร้อนอุณหภูมิของ ฝาสูบร้อน ก็จะบวกกับ กำลังอัดของเครื่องยนต์ขึ้นมาเพิ่มความร้อนเข้ามาทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือจาก กำลังอัดไม่ดี กำลังอัดไม่ดี น้ำมันเครื่องเข้าห้องเผาไหม้ ปั๊มหลวม หัวฉีดสปริงออนหรือว่าหัวฉีด แรงดันของหัวฉีดยังไม่ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับถ้า ควันขาวตอนแรกแล้วก็หายไปก็คือหัวฉีดอาจจะหยดหรือว่าฉีดไม่เป็นฝอยนะครับ สำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ เราทำได้อยู่2กรณีนะครับก็คือ 1. ถ้าเครื่องหลวมหรือว่าน้ำมันเครื่องรั่ว เครื่องเราจะกินน้ำมันเครื่องนะครับให้เราตรวจเช็คน้ำมันเครื่องถ้ามีหายมีหยดไป ถ้ามีหายบ่อย เดือนหนึ่งเติมเยอะนะครับ ก็แสดงว่าเกิดจากแหวนหรือวาล์วที่รั่วนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องก็ไม่กิน น้ำมันเครื่องหรือว่ากินปกติ สาเหตุนั้นก็จะมาจากตัวระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับให้เราแยกเป็น2กรณีก่อน สำหรับการแก้ไขนะครับสำหรับการแก้ไข สำหรับเครื่องหลวมถ้าเครื่องยังพอทำงานได้สตาร์ทติดง่ายเครื่องร้อนแล้วสตาร์ทติดง่ายไม่มีปัญหาก็ปล่อยผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งไปทำนะครับถ้าเราคิดว่า น่าจะเอาไปยกเอาไปฟิตเอาไปเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ สามารถที่จะไปทำได้นะครับ ตามกำลังตามงบประมาณเรานะครับ แต่ถ้า หัวฉีด ถ้าเป็นที่หัวฉีดแล้วก็ปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็จะไป เช็คหัวฉีดก่อนก็ได้ หรือจะไปเช็คปั๊มก็ได้ก็ไปถามร้านปั๊มนะครับว่า เช็คหัวฉีด4หัวแล้วก็เช็คปั๊มเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับทำทีเดียวให้จบไปเลย ถามราคาตกลงราคาเขาก่อน ซึ่งปกติก็อยู่ประมาณพัน ที่ผมเคยไปเช็คก็คือราคาช่างนะครับก็ประมาณ 1,500 ถึง 1,800 นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปก็น่าจะประมาณ 2,500 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ค่าแรงก็เพิ่มค่าช่างก็อาจจะเพิ่มขึ้นซึ่งก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามพื้นที่ตามร้านนะครับ ครับสาเหตุหลักๆก็จะมาจาก 2-3 ประการที่ผมได้เล่ามานะครับ ครับก็เป็นฝากเป็นความรู้ฝากเป็น วิทยาทานให้กับเพื่อนๆ ที่สนใจในเครื่องยนต์นะครับ เป็นคนที่ช่างสังเกต มาเข้ามาสอบถามครับช่างอ้วนก็ ตอบตามภูมิปัญญาที่มีที่พอได้เรียนได้รู้มาแล้วก็ประกอบกับหลักการต่างๆของเครื่องยนต์เข้ามา เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่เข้ามา เยี่ยมชมช่างอ้วนนะครับก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่ เป็นแรงใจให้กับช่างอ้วนมาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ